สายลับสังหารตอนที่หนึ่ง ค่ำวันนั้นเองเสือร้ายเริ่มเปิดฉากอาละวาดขึ้นขุนโจรกับสมุนทั้งสองคือเจ้าเชยและเจ้าหวดได้มาปรากฏตัวขึ้นที่บริเวณบ้านเรือนปัญญาชั้นเดียวแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ด้านหลังตลาดกาญจนบุรีบ้านที่กล่าวนี้แหละคือเคหสถานของเสือชุ่มโจรหนุ่มรูปหล่อที่เพิ่งเริ่มเป็นเสือเมื่อเร็วๆนี้ ท่ามกลางความมืดและเงียบสงัดขุนโจรทอดสายตามองขึ้นไปบนเรือนแสงตะเกียงส่องสว่างออกมานอกห้องเสือดำหันมาทางบริวารทั้งสองแล้วพูดขึ้นเบาๆเอ็งสองคนรอข้าอยู่นี่สำหรับไอ้ชุ่มข้าคนเดียวจัดการมันได้เรียบร้อยแน่แต่หากเอ็งได้ยินเสียงปืนหรือเสียงข้าร้องเรียกค่อยรีบบุกขึ้นเรือนทันที หวดกับเชยรับคำสั่งต่อจากนั้นเสือดำก็พาตัวเดินตรงมาที่เรือนพักเสือชุ่มเขาย่องขึ้นบันไดหน้าเรือนด้วยความระมัดระวังขุนโจรได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งหัวเราะและได้ยินเสียงห้าวๆของผู้ชายอีกคนหนึ่ง ภายในห้องรับแขกท่ามกลางแสงตะเกียงลานเสือชุ่มกำลังพร่ำพลอดรักอยู่กับหญิงกลางคนคนหนึ่งผู้มีอายุแก่กว่าเสือชุ่มน่าจะยี่สิบปีได้หล่อนเป็นภรรยาพ่อค้าจีนแต่ลักลอบเป็นชู้กับเสือชุ่มมานานแล้วแอบมาหาเสือชุ่มที่บ้านพักนี้แทบทุกคืนโดยหลอกสามีว่าไปดูลิเกในราว ยี่สิบสี่นาฬิกาหล่อนก็จะกลับบ้านพร้อมความสุข เสือดำยืนอยู่ในที่มืดนอกห้องความมืดทำให้เสือชุ่มและชูรักไม่อาจมองเห็นเขาได้แต่เสือดำมองเห็นถนัดได้ยินคำพูดคนทั้งสองอย่างชัดเจน อย่าขี้ขลาดนักเลยแม่เฮียถ้าเธอไม่ทำอย่างนี้เมื่อไหร่เล่าเราจะได้อยู่ด้วยกันคนที่ร้านเธอมีตั้งยี่สิบคนตำรวจเขาต้องสงสัยลูกจ้างหรือแม่ครัวมันเป็นงานง่ายที่สุดเพียงแต่เธอเอาผงในห่อนี้ใส่ลงไปในอาหารเถ้าแก่เท่านั้นเขาก็ตายในหนึ่งชั่วโมงแล้ว หญิงใจชั่วค้อนเสือชุ่มแกล้งขยับตัวออกห่าง พ่อชุ่มพูดเอาแต่ได้การฆ่าคนทั้งคนมันง่ายเหรอจ๊ะ ชุ่มดึงหล่อนเข้ามากอดเขาคลึงตามความปรารถนาทูนหัวของชุ่มรู้ไหมจ๊ะฉันรักเฮียจนแทบจะตายอยู่แล้วเมื่อเฮียทำไม่ได้ก็ตามใจฉันจะเข้าป่าเข้าดงเสียทีฉันคงไม่มีวาสนาได้ชื่นชมแม่เฮียแล้วหล่อนทำกิริยากระชดกระช้อยเหมือนสาวรุ่นอ๋อแล้วทุกวันนี้น่ะไม่ได้ชมเชยฉันดอกเลยจ๊ะ ยังจะมาพูดดีอีกพ่อชุ่มน่ะใจร้อนนักทำอะไรเอาแต่ได้ไม่นึกถึงหัวอกฉันบ้างฉันก็บอกพ่อชุ่มแล้วนี่นะฉันไม่มีเยื่อใยเจ้าเสงเลยพ่อชุ่มก็ยิงมันสิจ๊ะทำด้วยมือพ่อชุ่มเองจะให้ฉันฆ่าเขาฉันกลัวฉันทำไม่ได้หรอก ขุนโจรนึกขยะแขยงเกลียดชังนางเฮียที่สุดหล่อนได้ทรยศต่อผัวหล่อนเพราะความหื่นกระหายในกามารมณ์เขาไม่ปรารถนาจะเห็นการพอดรักอันเลวทรามเช่นนี้ดังนั้นเสือดำจึงปราดเข้าไปในห้องไอ้ชุ่ม จอมโจรร้องเรียกเสียงหนักๆยกรีวอลเวอร์ทั้งสองกระบอกจ้องหมายไปยังร่างศัตรูนางเฮียร้องวีดอกสั่นขวัญหายส่วนเสือชุ่มตกตะลึงแทบสิ้นสติใบหน้าซีดเผือดในตาเหลือกลานราวกับว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับมัจจุราชพี่ดำเสือชุ่มพูดเกือบเป็นเสียงกระซิบเออกูเองใครบอกมึงว่ากูเคยดำเสือชุ่มตัวสั่นงันงก ผมผมเข้าใจเอาเองครับพี่อย่าโกรธเคืองผมเลยที่ผมไม่ได้ไปงานพี่เพราะผมไม่สบายครับมิใช่จะลบหลู่ดูหมิ่นพี่ตรงกันข้ามผมกลับนึกขอบคุณพี่และนึกภูมิใจที่พี่ดำให้เกียรติยศส่งบัตรเชิญมาให้ผม <laughs> คุณโจรหัวเราะกากมึงพูดเก่งมากไอ้ชุ่มอย่าตีหน้ากับกูเลยน้องชายกูบุกบั่นมาหามึงเวลาเช่นนี้เพราะกูต้องการชีวิตมึง เสือชุ่มสะดุ้งเฮือกพูดเสียงสั่นเครือ กรุณาผมเถอะพี่ดำจะฆ่าผมด้วยเรื่องอะไรผมไม่เคยทำให้พี่ผิดพ้องหมองใจอะไรเลยนะคุณโจรยิ้มดุดุไอ้ชุ่มเอ้ยเสืออย่างกูก่อนจะฆ่าใครก็พิจารณาอย่างรอบคอบแล้วมึงนึกว่าไอ้ดำไม่รู้เท่าทันมึงกูสืบมาหมดแล้วมึงคิดประหัตประหารกูทั้งที่มึงเองก็เป็นเสือมีอาชีพเช่นเดียวกับกูอย่าปฏิเสธไอ้ชุ่มมึงเอาบัตรเชิญกูไปมอบให้ตำรวจพิธีแต่งงานกูต้องกระทำระหว่างหากกระสุนของตำรวจก็เพราะมึงกูกับเพื่อนเสือยี่สิบกว่าคนเกือบถูกตำรวจยิงตายก็เพราะมึงความผิดของมึงในครั้งนี้ร้ายแรงนักไม่มีทางใดกูจะอภัยให้มึงได้ฉะนั้นมึงต้องตาย เสือชุ่มหมดเขี้ยวเล็บแล้วเขาค่อยๆเลื่อนตัวจากเก้าอี้นั่งลงคุกเข่ายกมือทั้งสองประสานกันระหว่างหน้าอกเม็ดเหงื่อปรากฏทั่วใบหน้าเสือชุ่มแววตาที่มองขุนโจรเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พี่ดำพี่ดำครับเวทนาผมเถอะครับกรุณาอย่าฆ่าผมเลยผมยินดีมอบตัวของผมเป็นลูกน้องพี่ดำคนหนึ่ง <laughs> คุณโจรหัวเราะเปลี่ยนสายตามาที่นางเฮียแกเป็นใคร เฮียปากคอสั่นสะท้านด้วยความกลัวฉนฉันเป็นเมียพ่อชุ่มจ้าตอแหลคุณโจรตวาดลั่นข้ารู้ดีแกเป็นเมียเถ้าแก่เสงเจ้าของร้านชำในตลาดไอ้สัตว์นรกเอ้ยไอ้นี่เป็นชู้แกใช่ไหมผู้หญิงอย่างแกมันเลวมากแกกำลังคบคิดไอ้ชุ่มสังหารผัวแกฉะนั้นแกตายซะเถอะไอ้ผู้หญิงแพทย์สยาเขาเวทนาเถ้าแก่กิมเสงมาก พูดจบขุนโจรก็หันมาทางเสือชุ่มไอ้ชุ่มฆ่านางเฮียซะปฏิบัติตามคำสั่งข้าโดยเร็ว เสือชุ่มมองดูคาบายเขาที่วางอยู่บนหลังตู้แล้วพูดกับขุนโจร ผมไม่มีอาวุธครับพี่ดำเสือดำอมยิ้มก็บีบคอมันสิว่าจะยากเย็นอะไรโจรหนุ่มยกมือทั้งสองตะครุบคอภรรยาพ่อค้าจีนนางเฮียหวีดร้องได้คำเดียวแล้วยกมือทั้งสองป้องปัดช่วงแขนอันล่ำสันของชุ่มชู้รักหล่อนที่กลายเป็นเพชฌฆาตไปแล้วเสือชุ่มเกร็งนิ้วมือทั้งสิบนิ้วบีบคอหล่อนแน่นและบีบอย่างทารุณ เสือดำทรุดตัวลงนั่งเท้าแขนเก้าอี้ตัวหนึ่งมองดูการกระทำอันโหดเหี้ยมของเสือชุ่มแล้วก็ผิวปากเบาๆไม่ได้หวั่นไหวหรือว่าเสียวอะไรเลยสักครู่กิริยาดิ้นรนนางเฮียก็สิ้นสุดลงร่างอันขาวท้วมอ่อนเปียกใบหน้าซีดเสียวหล่อนสิ้นใจตายแล้วพอเสือชุ่มคลายมือออกนางเฮียก็ล้มฟุบกับโซฟานั่นเองปิดฉากความสกปรกโสมมของหล่อนแต่เพียงเท่านี้ กิริยาเสือชุ่มเหมือนคนวิกลจริตเขาหายใจถี่เร็วในตาที่มองดูขุนโจรเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พี่ดำเขาพูดและหัวเราะเสียงปลาอันเป็นกิริยาที่ฝืนทำ <laughs> ผมฆ่านางเฮียตามคำสั่งพี่แล้วครับเสือดำพยักหน้าขอบใจทีนี้กูจะฆ่ามึงไรชุ่มเอ้าพี่ดำพี่ดำครับโปรดเวทนาผมพูดพลางทรุดตัวนางทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ค่อยๆคลานเข้ามาหาเขาแล้วกอดขาเสือดำไว้ ไว้ชีวิตผมสักครั้งเถอะครับพี่อย่าฆ่าผมเลย เสือดำสลัดร่างชุ่มกระเด็นข้าช่วยอะไรเองไม่ได้ชุ่มเองคิดร้ายต่อข้าก่อนเองรู้ดีอยู่แล้วผู้ใดตั้งตนเป็นศัตรูข้ามันผู้นั้นต้องตายด้วยน้ำมือข้าไอ้ชุ่มในห่อกระดาษสีน้ำตาลบนโต๊ะนั้นคือยาพิษที่เองจะให้นางเฮียเอาไปฆ่าผัวมันใช่ไหมครับพี่ใช่แล้วครับดีข้าจะส่งเองไปนรกด้วยยาพิษเองพูดจบเขาก็ผิวปากเป็นสัญญาณขึ้น เจ้าหวดกับเจ้าเชยรีบขึ้นมาบนเรือนทันทีทั้งสองถือสเตนคนละกระบอกเดินเข้ามาในห้องอย่างร้อนรนแล้วยืนตะลึงไม่เห็นนางเฮียนอนอยู่บนโซฟา นี่เหรอไอ้ชุ่มเจ้าเชยพูดเสียงหนักๆผมยิงมันเองพี่ดำ <laughs> อย่าเสียงปืนนั้นเป็นอันตรายกับเราหวดหาแก้วมาใบหนึ่งตักน้ำสักครึ่งแก้วเอายาพิษในห่อบนโต๊ะนั้นผสมให้ไอ้ชุ่มมันกินเองช่วยทำหน้าที่เจ้าของบ้านหน่อย เจ้าหวดยิ้มแป้นครับได้พี่เดี๋ยวผมจัดการให้เรียบร้อย หวดเดินมาที่ตู้ใบหนึ่งเปิดตู้ออกหยิบถ้วยแก้วออกมาหนึ่งใบแล้วเดินกลับมาที่โต๊ะรับแขกยกคนโทแก้วเทน้ำลงในถ้วยแก้วครึ่งหนึ่งตามคำสั่งแล้วแก้ห่อกระดาษสีน้ำตาลเทผงสีขาวลงไป ส่งให้มันหวดเสือดำพูดเสียงหนักๆเจ้าหวดหนีบสเตนไว้ในมือขวายกมือซ้ายส่งแก้วยาพิษให้ชุ่มมีทีท่าเหมือนจะเป็นลมเขาซื้อยาพิษนี้มาจากนายแพทย์คนหนึ่งในราคาแพงมากและแพทย์บอกกับเขาว่ายาพิษชนิดนี้ถ้ากินเข้าไปแล้วไม่มีทางแก้ไขเลยพี่ดำพี่ดำครับโปรดไว้ชีวิตผมคุณโจรผุดลุกขึ้นเดินเข้ามาประชิดตัวศัตรูของเขาแล้วยกปืนพกในมือขวาจี้ขมับเสือชุ่มทันที ถ้ามึงไม่ดื่มยาพิษในแก้วนี้กูระเบิดสมองมึงแน่มึงเลือกเอาทางหนึ่ง ความรักตัวกลัวตายบังเกิดขึ้นแก่ชุ่มเหลือประมาณโจรหนุ่มจำใจต้องดื่มยาพิษในถ้วยเพราะมันดีกว่าที่เขาต้องตายด้วยกระสุนปืนซึ่งทารุณและหวาดเสียวมากในความรู้สึกของเขาแล้วเสือชุ่มก็ล้มฟุบลงกลางห้องร้องไห้เหมือนเด็กๆมีกิริยาคล้ายคนวิกลจริตขุนโจรมองดูสมุนทั้งสองแล้วกล่าวข้าจะออกไปคอยที่รถป่านนี้บุญมากคงเป็นห่วงข้านั่งหงอยเหงาอยู่ที่รถคนเดียวเองสองคนอยู่นี่แหละให้ชุ่มมันสิ้นใจซะก่อนค่อยออกไปเข้าใจไหม ครั้นแล้วขุนโจรก็เก็บปืนพกใส่ซองหยิบคาบายของเสือชุ่มบนหลังตู้มาถือเดินออกไปจากห้องไม่ได้สนใจเสียงร้องไห้คร่ำครวญของเสือชุ่มซึ่งบัดนี้เริ่มมีอาการทุรนทุรายแล้ว สิบวันในป่าดงพงไพรทำให้แน่งน้อยเมียรักขุนโจรต้องหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวใจอย่างยิ่งถึงกับบางขณะหล่อนต้องแอบร้องไห้เงียบๆความนึกหวังจะได้รับความสุขเป็นไปไม่ได้เสียแล้วถึงแม้เสือดำจะรักหล่อนเพียงดวงใจของเขาคอยพะเนาพนอเอาใจหล่อนแต่ก็ไม่ได้ทำให้แน่งน้อยได้รับความสุขอย่างจริงจัง อดีตของหล่อนเคยโลดแล่นอยู่ในพระนครหลวงท่ามกลางความเอิกกระเริกหรูหราความสับสนอลหม่านของยวดยานและประชาชนพลเมืองอันคับคั่งหล่อนมีชีวิตแวดล้อมอยู่กับมิตรสหายชายหญิงแต่งกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์อันวิจิตรงดงามดูมหรสพทั้งภาพยนตร์และละครแต่แล้วบัดนี้แน่งน้อยต้องมาตกระกำลำบากอยู่กลางดงกลางป่าอาศัยในกระท่อมแคบๆสร้างกันหยาบๆความเป็นอยู่ไม่ได้รับความสะดวกสบายเลยเต็มไปด้วยความหวาดระแวงภัยจากสัตว์ร้ายหูคอยแว่วได้ยินแต่เสียงปืนของเจ้าพนักงานตำรวจสิ่งแวดล้อมทำให้แน่งน้อยนึกเบื่อหน่ายและหมดความสุขหล่อนไม่เข้าใจเลยว่าทำไมบริวารเสือดำตลอดจนตัวขุนโจรมีความสุขสนุกสนานไม่อนาทรร้อนใจอะไรเลย ขุนโจรทั้งหกคนสัพยอกหยอกล้อสวนเสเฮฮากันตลอดวัน ละพินขาเราจะซุ่มซ่อนตัวในป่าดงอย่างนี้ตลอดไปเหรอคะหล่อนถามเขาในตอนบ่ายวันหนึ่งเพราะคำถามประโยคเดียวทำให้เสือดำกับหล่อนต้องใช้เวลาสนทนากันถึงสามชั่วโมงเศษแน่งน้อยร้องไห้กระซิกกระซิกอยู่ในอกขุนโจรหล่อนสารภาพกับเขาตามตรงว่าหล่อนหวาดกลัวตำรวจอย่างที่สุดและว้าเหวใจเหลือที่จะกล่าวแล้วหล่อนขอร้องให้เขาเลิกเป็นโจรพาหล่อนหลบหนีไปอยู่เมืองใดเมืองหนึ่งและอยู่ในเมืองไม่ใช่ในป่าเช่นนี้ คิดดูบ้างนะคะละพินถ้าพี่จะยึดอาชีพเป็นโจรอยู่อย่างนี้วันหนึ่งคงถูกจับหรือได้รับอันตรายจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะตำรวจน่ะมีสมรรถภาพเข้มแข็งมากอาวุธแบบใหม่มีอำนาจในการยิงตลอดจนเครื่องมือเครื่องใช้ในการปราบปรามโจรผู้ร้ายกำลังถูกส่งทยอยจากต่างประเทศมาเรื่อยๆน้อยเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่พี่จะกลับเนื้อกลับตัวเป็นพลเมืองดีเสียทีน้อยยินดีติดตามพี่ไปทุกหนทุกแห่งช่วยพี่ทำมาหากินจะทุกข์ยากสักเพียงไรขอให้อาชีพสุจริตเถอะนะไปอยู่เสียให้ไกลลิบในที่ที่ไม่มีใครรู้จักเราเท่านี้เราก็มีความสุขแล้วพี่ เหตุผลของแน่งน้อยทำให้ขุนโจรเห็นพ้องด้วยเมียคนแรกคือวนิดาต้องสูญเสียชีวิตด้วยกระสุนปืนตำรวจที่จังหวัดอ่างทองและเขาต้องกลับมาเป็นโจรก็เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามสังหารเขา น้อยจ๋าไม่ใช่พี่สมัครใจจะเป็นโจรหรอกจ้ะพี่คิดอยู่ทุกวันทุกคืนอยากกลับเนื้อกลับตัวเป็นพลเมืองดีแต่ตำรวจไม่ยอมยกเว้นความผิดที่แล้วมา แน่งน้อยซบหน้าลงแนบอกก็เราไปอยู่เสียไกลๆสิคะละพินลองลงไปปักใต้หรือขึ้นเหนือก็ได้ ขุนโจรได้ปรึกษาหารือกับแน่งน้อยต่อไปในที่สุดเขาก็มีความเห็นกับหล่อนว่าเขาพร้อมแล้วที่จะสิ้นสุดความเป็นโจรแต่การเดินทางล่องใต้หรือขึ้นเหนือไม่แน่นักจะปลอดภัยตำรวจคงส่งรูปถ่ายรูปประพันธ์เขาไปยังสถานีตำรวจตามจังหวัดต่างๆฉะนั้นเขาจึงอยากพาแน่งน้อยบุกป่าฝ่าดงไปทางทิศตะวันตกของกาญจนบุรีที่พรมแดนไทยพม่ามีธนบดีชาวพระนครคณะหนึ่งหักล้างถางพงทำเหมืองทองเขาทราบว่าค่าแรงกรรมกรแพงมากวันหนึ่งประมาณห้าสิบบาทเพราะเป็นงานหนักและเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ไปอยู่เมืองทองกับพี่เถอะนะยอดรักพี่จะทำงานเป็นกรรมกรหลบซ่อนตัวที่นั่นสักห้าหกเดือนเก็บหอมรอมริบเงินทองเอาไว้หลังจากนั้นพี่จะพาแน่งน้อยย้อนกลับมากาญจนบุรีแล้วบุกเข้าสุพรรณบุรีเลยไปอ่างทองเดินทางขึ้นภาคเหนือเลือกจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเป็นถิ่นทำมาหากินของเราต่อไป เมืองทองที่เขาพูดถึงมันก็อยู่ในป่าอีกนั่นแหละแน่งน้อยไม่สู้จะเต็มใจนักแต่ในที่สุดหล่อนก็ตกลงเพราะหล่อนเคยได้ยินนายตำรวจที่กาญจนบุรีเล่าให้ฟังว่าพวกกรรมกรชาวเมืองกาญที่เป็นชายโสดได้พากันเดินทางเข้าป่าลึกไปเป็นกรรมกรเหมืองทองมีรายได้งดงามเมืองกาญจนบุรีมีสภาพเหมือนกับนิคมแห่งหนึ่ง เย็นวันนั้นหลังอาหารเย็นผ่านพ้นไปแล้วเสือดำก็เรียกประชุมบริวารทั้งหกแล้วแจ้งให้ทราบว่าเขาจะเลิกเป็นโจรพาแน่งน้อยไปทำงานเหมืองทองที่พรมแดนไทยพม่าทุกคนนิ่งอึงเสียขวัญไปตามๆกันต่างมองดูขุนโจรด้วยความอาลัยรักเจ้าเชยน้ำตาคลอนึกไม่ถึงอยู่ๆเสือดำจะทิ้งพวกตนไป พี่ดำเชยพูดเสียงเครือขาดพี่เสร็จแล้วพวกผมทำไงกันล่ะครับเขาตื้นตันใจอย่างที่สุดมองดูหน้าสมุนทีละคนพวกเจ้าก็ยังต้องการดำเนินอาชีพเป็นโจรต่อไปข้ารู้ข้าคิดว่าเองนั่นแหละเชยควรทำหน้าที่แทนข้าปกครองเพื่อนฝูงเจ้าเพราะเจ้ามีฝีไม้ลายมือพอตัวข้าจำเป็นเหลือเกินต้องแยกทางกับพวกเจ้าเพราะข้ามีเมียเสร็จแล้วไม่ช้าคงมีลูกไอ้น้องชายเจ้าทั้งหกร่วมไปร่วมตายกับข้ามาความจงรักภักดีของพวกเจ้าข้าจะนึกถึงจนวันตายแล้ววันหนึ่งข้าอาจได้กลับมาเป็นนายพวกเจ้าอีก เสียงเสือดำสั่นและแผ่วเบาความอาลัยรักบริวารทำให้น้ำตาเขาไหลคอหน่วยเจ้าพรพูดเสริมขึ้น ผมไม่คัดค้านความประสงค์พี่ดำหรอกครับเพราะรู้ดีว่าพี่ดำไม่เคยล้มเลิกความคิดแต่ว่าผมและเพื่อนๆทุกคนอาลัยรักพี่ดำและพี่สาวเรามาก คุณโจรยิ้มเศร้าข้ารู้ดีพรรู้ว่าพวกเจ้าเคารพรักข้ามากขอให้พวกเจ้าเปิดโอกาสให้ข้าเป็นพลเมืองดีกับเขาเถอะนะน้องชาย เจ้าหวดก็พูดขึ้นบางเมื่อพี่ดำจะแยกทางผมก็ได้แต่อาลัยรักพี่และขออวยพรให้พี่มีความสุขความเจริญอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่สาวตลอดกาลนานผมหกคนจะไม่ยอมแยกจากกันเป็นอันขาดเพราะจะยกย่องให้ไอ้เชยเป็นหัวหน้าโจรแทนพี่ตามคำสั่งพี่พวกเราไม่หวังเป็นคนดีหรอกครับเมื่อมันชั่วแล้วก็ให้มันชั่วไปตลอดชาติ เสือดำยิ้มให้บริวารเขาแล้วพูดกับทุกคนข้าปลื้มใจที่พวกเจ้ามีสามัคคีต่อกันขอให้เจ้าจงเจริญรอยตามข้าถึงแม้เราเป็นโจรเราก็ต้องมีศีลธรรมมีวาจาสัตย์อย่าทำร้ายเจ้าทรัพย์ถ้าเขาไม่สู้เราอย่าฉุดคร่าลูกเมียเขาจำไว้พวกเจ้าต้องซื่อสัตย์ต่อกันอย่าเอารัดเอาเปรียบกันข้าทั้งสองจะอยู่ร่วมกับเจ้าในคืนนี้เท่านั้นพรุ่งนี้ข้าจะลาพวกเจ้าไปแล้วเงินกองกลางเรายังมีอีกราว แปดพัน บาทข้ามอบให้พวกเจ้าทั้งหมดแม้กระทั่งปืนยิงเร็วของข้าข้าขอปืนพกติดตัวไปกระบอกเดียวเท่านั้นเงินสักสามร้อยพอละขอให้พวกเจ้ามีความสุขกัน สมุนโจรตื้นตันใจไปตามๆกันทุกใบหน้ามีน้ำตาคลอหน่วยสายตาทุกคู่จ้องมองมาที่ขุนโจรเป็นตาเดียว